คือ ผมมารับน้องพิมพ์ครับ
วันนี้น้องพิมพ์ไม่ได้มาเรียนค่ะ
ไม่เป็นไรครับ <coughs> สวัสดีครับ เช้านี้อากาศสดใสหน้าหัวใจมาผูกกันนะครับ
สำนวนน้ำเน่าแบบนี้คุ้นๆนะคะ
อุ้ยถึงน้ำจะเน่าก็ยังเห็นเงาจันทร์นะครับ
ใช่เลยค่ะ สำนวนแบบคุณชัดเจนเนี่ยเขาพิมพ์เป็นหนังสือขายแล้วเหรอคะ
ใครนะครับชื่อคุ้นหูจังเลย
อ๋อคือเป็นคนมาเช่าบ้านอยู่อะค่ะ
ลำดวนจ๋า
จ๋า
เห็นมารวยไหมจ๊ะ
ไม่เห็น
นี่ไงคะคุณชัดเจนค่ะ
เฮ้ยวัด
เฮ้ยเจน
เฮ้ย ไอ้เจน คุณแป้ง
คุณสุวัสดิ์อะไรคะ
ลำดวน
เป็นอะไรพี่ลำดวน
ก็ไม่มีใครเรียกชื่อลำดวนนี่คะ